ตอนนี้ตั้งแต่ออกจากเดอะสตาร์มานี่ก็คงไปมาหลากหลายที่แล้วเป็นยังไงบ้างครับได้สัมผัสคนในวงการบันเทิง
ค่ะ ก็
<laughs> เอาง่ายๆเจอพี่อ๋องเป็นไงรู้สึกไงพี่อ๋อง
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
น่ารักน่ารักเนาะพี่อ๋องอ่ะ
แหมบิวเต็งก่อนเลย ถามน้องไม่ได้ถามอ๋อง เจออย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
ก็ดูดีกว่าในทีวีค่ะ
ดูดีกว่าในทีวีถูก
เป็นคำชมนะ
ค่ะ
ต้อง
เป็นคำชม
ก็ดูหล่อไง
จริง
แล้วพี่เป้อะ
เหมือนกันค่ะ
นี่
ดูดีกว่าในทีวีว่ะ ในทีวีก็ดูไม่ดีตัวจริงก็ดูไม่ดีหรอก
บ้าพี่เป้ดูดี
ตัวจริงดูดีค่ะ
อะไร
พี่เป้ดูดีตลอดเราสองคนดูดีตลอดพี่เป้เข้าใจป่ะ
แล้วไป ครับ ได้แล้วครับ
เราต้องชมตัวเองก่อนขมวดปมคำตอบน้องหน่อย
โอเคได้ และที่ผ่านมาไปเจอหลากหลายที่แล้วเป็นไงบ้างคนในวงการเราเห็นภาพในวงการเนี่ยก่อนเข้ามาแล้วตอนนี้เข้ามาอยู่ในวงการแล้วมันแตกต่างกันจริงๆครับ
ก็แตกต่างค่ะก็ตอนแรกเราก็เข้ามาใหม่ๆก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเจอแบบพี่ๆนักแสดงนักร้องเยอะมากรุ่นพี่เดอะสตาร์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ก็ตอนแรกก็ทำตัวไม่ค่อยถูกเขินๆอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะแล้วตอนนี้อ่ะ
ค่ะตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวได้แล้วค่ะก็ไม่ค่อ้ยตื่นเต้นค่ะ
ปรับตัวได
มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ก็ต้องค่อยๆปรับพี่แต่น้องเขายังเด็กมากไง
นิดนึงเนาะ 16ว่ะ
ยังปรับได้อีกเยอะ
ย้ำว่า16ว่ะ
16ผมยังนี่อยู่เลย
ฮะทำอะไร
บาลูนบอลลูนด่านอยู่ใต้ตึก เล่นบอลลูนด่านอยู่ใต้ตึกเรียนแล้วทะเลาะกันเรื่องเพราะเพื่อนขี้โกง
ยังจำได้ไหม
จำได้
16จำไม่ได้แล้วจำอะไรอยู่
คืออะไรเหรอ
เฮ้ย
อ้าว น้องไม่รู้จักแล้วอ่ะ
ไม่รู้จัก
อ๋องอ่ะ เอาเสียใจออกไปดราม่าหน้ากล้องเลยนะ แสดงละ
ไม่รู้จัก
บอลลูนด่านก็คือการ
อ่ะโชว์
แบ่งทีมแล้วก็จะยืนเป็นขั้นๆคนที่เป็นก็จะเป็นคนอยู่อย่างนี้
อ่า ครับ
แล้วก็จะมีเพื่อนแล้วก็จะมีทีมตรงข้ามอย่างนี้แล้วพอบาลูนใครวิ่งผ่านด่านแล้ววิ่งกลับมาได้ก่อนชนะ
อ๋อ
อย่างนี้ไงแต่ถ้าถูกจับได้ก็เปลี่ยนฝั่งอย่างนี้
แล้วของหนูตอนนี้มีการเล่นอะไรบ้าง
การเล่นอะไรฮิตสุดในโรงเรียน
ที่ได้เล่น
ก็จริงๆก็เป็นพวกแบบวิ่งไล่จับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อตีจับเหรอตีอันนั้นสมัยพี่เป้
ค่ะ อ๋อ
ไม่ต้องแปลกใจทำไมเราถึงพูดอะไรเยอะๆได้โดยไม่ต้องหายใจเพราะเราฝึกโดยการเล่นตีจับกันมาก่อน
ตีจับมาก่อนว่าต
อ๋อ ตี
กระโดดยางยังเล่นไหมกระโดดยาง
ี
เล่นค่ะแต่เล่นไม่เก่ง
เล่นไม่เก่ง
พูดเขายังเล่นอีกเหรอจริงเหรอถ้าอย่างนั้นก็ต้องเล่นอะไร
เล่นกระโดด
มาเก็บมาเก็บ
นะ บังเก็บก็เล่นเหรอ
เล่นค่ะ
เฮ้ย
แต่ตอนนี้โซ่เป็นทองแล้วนะ
อ๋อง
โอ้
วิวัฒนาการไปไกลมาก
ลูกแก้วมีบ้าง
ลูกแก้วไม่เห็นเลย
ไม่มีเหรอทอยแก่นทอยแก่น
อะไรนะ
ทอยแก่นทอยแก่น
คืออะไรอะ
ไม่ไม่
โยนหุ่น ทีมงานโอ้โห
มึนค่ะ
ทีมงานมันรุ่นเดียวกับผมนี่หว่า โอ้โหมึนเลยนะ
มึนค่ะ
ตั้งเตมีป่ะตั้งเต
ตั้งแต่ขาเดียวเนี่ย อะตึงปะ
อ๋ออ๋อ
เอ้ย อุ๊ย
เรือ
เคยตอนเด็กๆค่ะ
อย่างเงี้ยมีป่ะ
เคยได้เด็ก
อายุเท่าไหร่
ประมาณอนุบาลค่ะ
ทีมงานผมขอมีดให้น้องทิมผมเลยครับ ถ้าเกิดจะพูดกันแบบนี้
เคยเล่นปืนก้านกล้วยไหม
เออ โอ้โห
พี่เป้ครับ นั่นสมัยกรุงรัตนโกสินทร์
เอาก้านกล้วยมาเฉาะเฉาะเฉาะแปะแปะแปะแล้วปุ๊บเย้
พี่เป้โอ้โห
เออนี่สนุกนะสมัยก่อน
นานมากค่ะ
ปุ๊บ ยิงปืนก้านกล้วย ก็ปุ๊บเย้
โอ้โห
งง
ผมเล่นล่าสุดตอนไหนรู้ว่า
ตอนไหน
ตอนโรงเรียนจัดนิทรรศการวัฒนธรรมไทยอะ
เอาอย่างได้เล่นเหรอ
เล่น
โอ้ตาแล้วปรับปื้มมากนี่มันหายไปหมดแล้ว
พี่เป้นี่เกิดมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
มาตอนโกสินทร์
ผมได้ทุกยุคทุกสมัย
นะเนี่ย สมัยช่วงละครเรือนมายุราช่วงนั้นเลย
ขอบคุณมากเรือนแพก็ทันอ่ะ
เออ น้องไม่เข้าใจละเราจะไม่พูดเรื่องของตัว
โอเค
เออเริ่มเหมือน
เองอะพูดถึงเพื่อนๆหน่อยนึงสนิทกับใครมากสุด
ครับ
ก็จริงๆก็สนิทกันทุกคนเลยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็สนิทกับผู้หญิงค่ะ
อืม
ก็พี่นศอย่างเงี้ยค่ะเป็นรูเมทกันก็สนิทกันนะคะ
อืม ใช่ไหม น่ารักเนาะพี่นทเนาะอ่ะแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะแข่งอะไรกันในสัปดาห์นี้ครับ
ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นวีคเพลงลูกทุ่งค่ะ
อ๋อ
โอ้ ในสายตาเราเชียร์ใคร
เออ
เชียร์ใครเล่นๆคิดเล่นๆไม่ต้องกลัวเพื่อนเสียใจเพราะอย่างโอเคที่พี่เป้ถามว่าพี่เป้เชียร์ใครพี่เป้เชียร์นท
โหยเลือกไม่ถูกจริงๆค่ะ ค่ะ
เพราะพี่เป้ชอบแนวเนี้ยแนวแบบดูร้องแปลกดีดูมีลีลาสดใสดีคือ
อ๋อ
ใช่
ถามว่าชิวี่ก็ร้องดีนะ
ลองดี
ร้องดีมากแต่
เหมือนกันค่ะเชียร์พี่นศกับซิวี่ค่ะ
อ๋อสองคน
ถ้าเกิดให้เชียร์
แต่ถ้าถามพี่อ๋องอะพี่อ๋องเชียร์ทุกคนเลยนะ
ใช่ค่ะเลือกไม่ถูกจริงๆค่ะ
เนี่ ยคือการเล่นละครน้อง
ดราม่า
ค่ะ
ด้วย
เรื่องดราม่าดราม่าตลอด
ไม่เชียร์ทุกคนแต่ถ้าถามว่าชอบสุดชอบโนตกับตุมตามเชียร์สอง
อ๋อ
อืม
คน
ผู้ชายเชียร์ตุมตามผู้หญิงเชียร์โนต
เหมือนกัน
อะไรอย่างเงี้ย
นะครับคิดว่าใครจะทำให้ดีสุดในวีคทุ่ง
น่าจะเป็นพี่ตูมตามค่ะ
เนอะ
ทำไมอ่ะ
โหยเขาอยู่บ้านเขาก็ร้องเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจค่ะ
อ๋อแล้วหนูร้องได้ไหม
ก็ได้นิดหน่อยค่ะแบบไม่ได้แบบ
ไม่ซ้อมอะไรขนาดนั้น
ประกวดได้แบบอะไรอย่างเงี้ย
เพลงลูกทุ่งมันร้องยากใช่ไหม
ลองยากมากยากกว่า
ยากยากค่ะยาก
R&B เยอะเลยอ่ะพี่
หรอ
มาก
เราไม่ใช่นักร้องเราก็ไม่รู้ไงมันคือยังมันต้องใช้ลูกคอ
มันเป็นลูกคอหลายขบเบ็ดต่อกัน
และคำเบ็ดด้วย
ใช่แล้วคำหนึ่งมีโน้ตประมาณ8โน้ตอยู่ในความเอื้อนอะไรอย่างเงี้ยมันยากมากมันหลักการเดียวกับ
โอ้ my god
R&B เลย
ครับนะอ่ะ
อย่างนี้อ่ะ
ก็เราก็ต้องติดตามนะฮะสำหรั่บน้อง
ใช
Apple คนนี้ต่อไปว่าเธอจะโลดแล่นในเอ๊ะทำไมน้องหลบพี่แม่ล่ะว่าเธอจะโลดแล่นนะฮะอยู่ในวงการในสาขาไหนบ้างอะไรบ้างแต่จะ
ใช่ครับ
นี่เองจะล้มกูอีกแล้วนะ จะล้มแล้วนะ ก็ต้องตามดูว่า ละครจะเล่นได้ไหมนะเดี๋ยวดูมือนี่ดูมือซิอ๋อก็ดูมีไงช่วยหน่อยได้หรอก
อ่ะเอาไงพี่
ก็อยากจะดูว่าชีวิตน้องเนี่ยน่าจะไปทางไหนได้ดี
เอ็นสิเอ็นมาสิ
ไม่รู้จะเอ็นทำไม
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตามดูนะแต่ว่าการร้องเพลงก็ยังชอบอยู่
ใช่แล้ว
ค่ะชอบค่ะ
การแสดงก็อยากจะลอง
ค่ะอยากลองแบบทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยดึงบุ๋งดึงแบบก็เอาด้วย
ค่ะ
ดีดีดีก็ขอให้ได้ไปทุกๆอย่าง
อ่ะ ใช่แล้วสุดท้ายให้ขอบคุณแฟนๆที่ร่วมเชียร์กันหน่อย
ครับ
ค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจแอปแล้วก็เชียร์แอปมาตลอดนะคะ ก็ถึงแอปออกมาแล้วก็ยังไงก็ยังตามเชียร์กันได้อยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจที่สำคัญของแอปเลยค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ขอบคุณเช่นกันนะครับ ดูในกล้องแล้วน้องสวยจริงๆอ่ะ
จริง
เหมือนประกวดนางงามด้วยเนาะ
สวยก็นางงามอีก
เออเนี่ยไปทำอะไรก็ได้ดูสิ
ใช่
อ่ะตั้งตามแล้วก็ให้กำลังใจเธอต่อไปก็แล้วกันวันนี้ขอบคุณมากครับแอปเปิ้ลครั
ใช่แล้ว ขอบคุณครับเปิ้ลครับอีกหนึ่ง
บ น่ารัก